สถานีตรวจสัญญาณชีพ พร้อมระบบเชื่อมต่อฐานข้อมูล โดย Smart พี ซี ยู Link เป็นสถานีที่สามารถตรวจค่าต่างๆ พร้อมกับส่งผลการตรวจเข้าสู่ระบบ เอช ไอ เอส ของโรงพยาบาล เราไปดูขั้นตอนการทำงานกันนะครับ ผู้รับบริการยื่นบัตรประชาชนที่จุดลงทะเบียน เพื่อตรวจสอบสิทธิ์และรับบัตรคิว ผู้รับบริการไปยังสถานีตรวจสัญญาณชีพ เสียบบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตน สอดแขนเพื่อวัดความดันและอัตราการเต้นของหัวใจ วัดอุณหภูมิร่างกาย ชั่งน้ำหนัก และวัดส่วนสูง ข้อมูลการตรวจต่างๆ จะถูกส่งอัตโนมัติ โดย Smart พี ซี ยู Link ไปยังระบบ เจ เอช ซิส หรือ My พี ซี ยู เจ้าหน้าที่สามารถดึงข้อมูลจากระบบ ส่งให้แพทย์เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการรักษาต่อไป จะเห็นได้ว่า ระบบนี้ช่วยลดขั้นตอนการทำงาน และลดความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นจากการบันทึกค่าด้วยมือเอง ทั้งยังสามารถส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำผ่านไปยังระบบเคลม เพื่อส่งต่อไปยังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช ได้อีกด้วย